บอสนวดกดเงินไปเป็นแสนพี่น้องเหมือนแหมเด็กหน่อยจะได้บ่มาตัวเงินเล่า
อีหลีบ่ได้หนังสือเด้อเด็กฟินคลับถ้าดูอยู่นะฉันจะบอกเลยค่ะว่าเธอไม่ได้หนังสือค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ตัวเอาเงินเล่า ดูจากสปป.ลาวจ้าวสัตปาด
อยากไปเที่ยวสปป.ลาวจังเลยมัมมี่
support หน่อยค่ะช่วย support หน่อยได้ไหมคะ
มัมมี่ถ้ามัมมี่มาขอนแก่นมัมมี่มาร้านมานิดหน่อยนะ มาทำอะไรที่โรงพยาบาลก็ได้นะมัมมี่ เดี๋ยวคอยสิไปดูแลเจ้าเองยาย บอดโน้ตด่าให้ฟังด่าผู้ใดสู
อยู่บ้านนนคูนบอจ้าที่บ้านสีบวชบ้านนนแดงจ้ายังซุ่มน้อย FC ส่งโปรยทานมาให้แล้ว3ลังเดี๋ยวทายลงเพจ
ส่งเลยนะ
ส่งโปรยทาน เร็วมาก
ฮ้อนบอก
บอแมนโปรยทานแหม FC บอสโนตค่ะน่ารักแฮงบอแมนจากพี่น้องน่ารักจะในกล่อง
โอ้ยสัตว์
เอาก็ไหนเร็วแถมป้ากับข้าวออกเร็วมากวันนี้
บอมี่ ลูกค้า
เลิศมาก
ของบอลโนตรงที่หนึ่งนี่แล้วพี่น้องกะเพราไข่เค็ม อุ้ยน่ากินกว่าฟินคลับไหมนี่
เอากระสิถามมาฟินคลับอร่อยบอ
ฟินคลับก็อุ้ยอร่อยนะเขาเป็นกุ๊กนะ
กับข้าวฟินคลับเยอะเหมือนกัน
กุ๊กกุ๊กกู
นึก อันนี้คือตอนไปกินอยู่ฟินคลับนะครับข้าวกะเพราเหมือนกัน
โอ้ย อีเป็ดเอ้ยเอาตากูอาปากไว้นี่แม่ เย้ย อร่อย
ดูอยู่เยอรมนีค่ะ
ขอบคุณครับมามี เนี่ยพี่สาวมันต้องคนตาหักดังเด้อสัว พี่น้องกันนี่หลีเด้อ
เขาบอกว่าให้บอสโน้ตไปทำผิวกับหมอวินเจ้าสิเดซูพี่ดิวได้ว่าสัน บอเลื่อนกันพี่น้องบอสโน้ตก็ผิวขาวนะตัวจริงก็ผิวใสมาก
คนนี้ดิวอ่ะ แป้งสามสั้น
เอา
ใส่เมียเยอะ
<laughs> ใส่เกือบสูงพร้อม
กูศูนย์ เด็กหน่อยวันเฮ้ยดิวเปหนัก พลาดเด็กวันนี้เด็กน้อยพลาดมากเลยนะ
เปหนักไหมวันนั้นอ่ะ
พี่ดิวหมดเยอะอยู่
แล้วเปพี่นาทีทำหลายพัน
แต่กูไม่ได้เป กูไม่ได้จ่ายเงินเลย เพราะเขาส่งบิลมาเก็บอยู่หลัง
ก็ดีนะ
ไม่สิกินหรอกมาเมาหรอพอดาคนดอก เลือดปะ
วันที่5อีสานนครศรีอยู่กุดน้ำใสแมนบาจาแมนจ้าตามคิวงานเลย
เริ่มใส่ไหน
ชอบบอสโนตมากค่ะ เมเยอร์พุ่งเขาว่า
อื
เอา
หรือ
<laughs> คือว่าให้เขาแท้
พญดิวไปน้องเอ้ย
วันนี้ก็จะกินเบียร์มาเมาค่ะทำยอด เบียร์ฟรีโอ้ยอันนั่งเต็มคน
เออที่จังเป็นอย่าง
ทำยอดค่ะวันนี้ไปเติมเบียร์กันนะคะ
โป๊ะไหมนี่ โอ้ย อีเถ่าไบโพล่าเย้แบมแบมมาแล้วพี่น้อง อีเถ่าไบโพล่าเย้แบมแบม แม่โอนเงินมากินมาจาก2,000เนี่ย สิกินมาเมาหรอดาคน สิกินมาเมาหรอดาคนพี่น้อง
ขนาดบ่เมาเลยนี่
อีหลีเมากูบอกไอ้แบมแบมแล้วมาแล้ว สาวใหญ่ไบโพล่า
บอสขอกอดได้ไหมถ้าได้เจอภาษา
ได้
แต่อย่ากอดย่ำตีแบตไปนะพี่น้องคุยแห้ง
โอ้ยสัตว์
มันนี่ไปอยู่บอกจัดไปภาษาไม่ใช่แบบ
กูสิกินมาเมากูด่าคนมาคักเลย ความในใจกูมันหลายครับ
บอสโนตหล่อมากค่ะ
อินในเรื่องจริง
ตัวจริงคงน่ารักน่าดูภาษา
โอ้ยอีห่างเขาได้พิมพ์มึงเบาเองอีสัตว์
เขาพิมพ์นี่เดนี่พี่อีหยังนี่อ่านว่ายังอ่ะ
ตัวจริงคงน่ารักน่าดู พลังงานบวกเชิงไหนนี่
ใส่คำเบาเดี๋ยวน่ารัก
พลังงานบวกเชิงยังนี่
เชิงตัวบ่นี่โอ้ย ไม่ใช่แบมกับซีมาด้วยค่ะงานบวชเดี๋ยวบอสโนตต้องไปนะคะ
พี่แบมมาไหม
มา
ฉันนอนกับพี่แบมนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญบอสโนตต้องพาพี่แมวไปด้วยค่ะ
กูว่ากูมันกูอยู่ตั้งประเทศบอกมา
โอ้ยสิไปใส่บอสโนตจะขอดไปดอก
คิวต่างประเทศแน่เลยนะเมษาพฤษภานะหมอ
อย่าสิไปได้ต่างประเทศหลาย อันเดี๋ยวไปไกลไก่เลยพี่น้องก็สิได้มาบัด
ด่าให้ฟังช่างหน่อยก่อนนะ
บวกเชิงไหนครับ บวกเชิงโหลด มีความสุขทุกครั้งที่เห็นคุณหมอกับบอสโนต ออสไอ FC ออสเตรเลีย
แล้วไปแล้วนะจะไปมาแล้ว
ยุโรปเด้อบักไก่
ออสเตรเลียกับที่ออสเตรเลียอีปอบ
เอาบอก
อันออสเตรีย ออสเตรเลียขอวีซ่ายากมาก
อ๋อออสเตรียยุโรป
ฉันมีเชงเก้นวีซ่าตั้งหลายปี6 ปี
บ้านเดี๋ยวผ่านอยู่แล้วจะไปใส่น้ำเขาดอกพี่น้องสิได้ไปเที่ยวอยู่อย่างประเทศลาวนี่แหละ สิได้ไปสัตว์
มึงไปลำลูกกาอีปอบ ไปไกลซื้อลำลูกกากับพ่อ
ไปกรุงเทพก็พอแล้วล่ะ ไปเที่ยวกรุงเทพเนาะ
ไม่หรอก พี่แบมเราไม่ด่าใครพี่
ไม่ใช่เลี้ยงแล้วไข่เราไปใส่บะไรดีแล้วอ่านไปฟินคาบมือนั้นแล้วจวกกับไม่แซมแล้วไข่แตก
พี่น้องโรคติดต่อแบบหลายดีเด้
ผู้ใด
โรคติดต่อหลายบอกเลยเนี่ย
โลกใหม่
วันนั้นโรคอหิวาแต่กับโรคเด้อที่แพ้จวบปากไปหมดเลยหมดเอ้ย
บ่มีจ้ะ โรคติดต่อทางเพศมีไหม น่ารักจริงนะเห็นไหมนี่แกบอกว่าน่ารักจริงนะแกว่าตัวจริงคงน่ารักน่าดู
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยกูก็หน่อยกูคอ
เห็นไหมมาบ่มาเรื่องหรอ
มาอยู่มา
ทำยอดเนาะ เดี๋ยวแบม ข่อยมีเรื่องก่อนจะฟังด้วย ข่อยบอกว่าอะไรข่อยสวน ฉันนั่นโทรบอกน้ำเธอเราเทิน ไล่ได้ให้ได้บ่ โอ้ ไว้เนื้อใจเจ้ากรรมตอบพยายามที่จำฟังใจ มอดนั่นแหละโรคติดต่อว้าย
แรงมากคุณไอเมน
เจ๊แบมมามึงเด้ออีมอดดีๆพี่น้องเออแซ่บครับกะเพราไข่เค็ม
พ่อแม่ ไปขอนแก่นไม่พลาดไปร้านมานิดค่ะ
มาเลยค่ะมาขอนแก่นมาเผาหัวก่อนนะมามี แซ่บมาก
กินไวมากเขาบอกมันแสบเนาะ
เป็นคนที่ทานเร็วเป็นคนเห็นอย่างเห็นเร็วพี่น้อง
ไม่เย็บ
เติมก็เร็ว
ฉันไม่เคยจูบปากร้านมานิดไม่ใช่แบมพูดไปทัว
เธอเคยค่ะ
เคยกับใครคะ
มึงเคยกับอิมิกค่ะ
โอ
มึง้จุบปากกับอิมิกค่ะ
ย เดี๋ยวปากกับเมียไปดูดซ่วมดีกว่าเด้อพี่น้อง เบิ่งยับ
เขาไม่รัก
เบิ่งยับได้ก็รอเพิ่นมาแล้วจะรออยู่ใส่
อู้สอนเจ้าของพี่น้องลงมาเจ้าของอู้เขาสอนเจ้าของครับ
หิวตามบอสโนตค่ะกินเป็นแสบมาลองเลยค่ะอาหารร้านมานิด
กะเพราหมูสับไข่เค็มอร่อยมาก
อาหารร้านมานิดคือที่สุด อาหารร้านมานิดคือที่สุดค่ะหมายถึงราคา
ที่สุดค่ะของความนัวค่ะวัชูรสวันละ3 กิโลค่ะ
เออเลย
ย่างออกจากร้านน้ำมันนี่แต่ปากเบี้ยว
ปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวตัวชูรสหลายแหม ว่ามันปากเป็นหนึ่งสันนิบาต
พูดมาค่ะเดี๋ยวจ่ายไวน์ขวดหนึ่ง เยอะแบบ เอา บอกเลยสิ โทรบอกยายแบมเลยค่ะบอสคุณว่า
<laughs>
เออเอา
จะเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ช่วยสร้างช่วยสอน
เอาไล่เพจเธอแหละคือบ่มีคนแช่ออกไปแม่
ไลฟ์เพจครั้งแรกคนดูไม่ถึง500เลยอ่ะ
งงมาก
กูต้องด่ามึงบ่
บอค่ะอย่ามาด่าเด้อมันสิโป
ยี่สมองไหล
ด่าไปด่ามาด่าลวงเด้อมันสิโป
นี่ตีบอสโนดพนะบอสโนดบอสดากพนะ โอ้ยกันนี่ล่ะนี่บอสโนดบอสดากแม่เอ้ยนี่ล่ะบอสโนดบอสดากกูศูนย์ นี่ตีบอสโนดบอสดากพนะ นี่ล่ะบอสโนดบอสดากแม่จ๋า แม่ว่าปันนี้แม่ก็โอนดาวให้หนูจัก3,000 ดวงเนี่ยจ้ะแม่
แล้วเป็นแม่บอแล้วเป็นพี่สาวอยู่
โจจำไว้นะใครเอาการให้เกียรติแหม
เอาเอิญแม่ได้ตี เอิญพี่สาวตัว
พี่จ๋า
เออพี่จ๋า
พี่จ๋า เมื่อนี้อันลำนี่เงียบๆขอดาวสัก3,000 ดวงนะจ๊ะพี่จ๋า
วันพุธเงินเดือนออก
เออ บอยังบอกกูยังบอก
ชาวคอ